ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2096 การทำลายตนเอง ใช้เลือดของพวกเขาเพื่อขับเคลื่อนหม้อน้ำโบราณนิกายทองคำ ใบหน้าของราชาแฝดจินหยางดูซีดเซียว พลังงานของพวกเขาลดน้อยลง ทั้งสองคนจ้องมองไปที่กระจกปีศาจจางซานในมือของจางลั่วเฉินอย่างร้ายแรง พวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถฆ่าจางลั่วเฉินได้อย่างง่ายดายด้วยการรวบรวมคนนับพัน แต่พวกเขาก็ไม่ผิดไปมากกว่านี้อีกแล้ว จางลั่วเฉินฉลาดเกินไป และหันมาสนใจพวกเขาหลังจากมองผ่านแผนการของพวกเขาแล้ว พวกเขาหันไปมองบรรพบุรุษสื่อฉานด้วยความกลัวในสายตาของพวกเขา ในขณะที่บรรพบุรุษสื่อฉานควบคุมศพสงครามอันทรงพลังหลายร้อยตัวเพียงลำพัง หากมีข้อผิดพลาดในแผน มันจะเป็นความผิดพลาดของพวกเขาที่จะให้บรรพบุรุษสื่อฉานเข้ามามีส่วนร่วม สิ่งต่างๆคงไม่เกิดขึ้นเป็นอย่างอื่น เจ้าสองคนยังพยายามหลบหนี แม้สิ่งต่างๆจะเป็นเช่นนี้อย่างนั้นเหรอ ราชาแฝดจินหยาง จางลั่วเฉินก้าวไปข้างหน้า โดยมีผ้าที่สีทองแห่งการทำลายล้างอยู่ในมือของเขา ร่างกายของเสี่ยวเฮยขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยมีไฟนิรันดร์ลอยขึ้นจากร่างกาย มันมองลงไปที่ราชาแฝดจินหยางด้วยสายตาที่โหดเหี้ยม เจ้าสองคนเคยมีโอกาสมาก่อน น่าเสียดายที่เจ้าใช้สุรุ่ยสุร่าย ตอนนี้มอบตัวซะ ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่เพียงแต่กลืนกินสมุนไพรแห่งความทุกข์ยากยวนหุ้ย แต่ยังรวมถึงเจ้าสองคนด้วย เซียวเฮยสามารถเดินทางหลายร้อยลี้ในพริบตา ตอนนี้พวกเขามีความได้เปรียบอย่างแน่นอน ไม่มีทางที่ราชาแฝดจินหยางจะหนีไปได้ ความเสียใจเกิดขึ้นในราชาแฝดจินหยาง พวกเขาพ่ายแพ้การต่อสู้ครั้งนี้ด้วยความผิดของตัวเอง การซ่อนตัวอยู่ในโลกป่าใบเล็ก ถือเป็นความผิดพลาด พวกเขาขุดหลุมฝังตัวเอง โดยให้โอกาสจางลั่วเฉินกำจัดพวกเขาออกไปทันที แววตาที่เด็ดเดี่ยวฉายแววในดวงตาของราชาต้าหยาง ขณะที่เขากวาดสายตาไปที่จางลั่วเฉินและอีก3คน จางลั่วเฉิน พวกเจ้าทุกคนทำได้ดีมาก ข้าประเมินพวกเจ้าต่ำไป แต่อย่าฝันว่าจะจับเราได้ นั่นเป็นไปไม่ได้ ราชาต้าหยางทำท่าทางประทับตาในขณะที่เขาพูด รูปแบบลึกลับปรากฏขึ้นบนผิวหนังของเขา และมีแสงสีทองระเบิดออกมา ขณะที่ร่างกายของเขาลุกเป็นไฟสีทอง ชั่วขณะต่อมา ราชาต้าหยางก็หายตัวไป และแทนที่ด้วยดวงอาทิตย์สีทองที่กำลังขึ้นซึ่งปล่อยพลังงานอันเข้มข้นมหาศาลออกมา เมื่อถูกความร้อนจัด หินที่อยู่รอบๆก็ละลายอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็เกิดแอ่งลาวาอันกว้างใหญ่ ในขณะเดียวกัน ราชาเสี่ยวหยางก็เก็บหม้อน้ำโบราณนิกายทองคำออกไป และไม่ลังเลเลยที่จะหนีไป เจ้ากำลังจะไปไหน เสี่ยวเฮยตะโกนและกระพือปีกเพื่อไล่ล่า เสี่ยวเฮยไม่ได้เรียกพลังสู้ออกมา แต่มันยังทรงพลังและรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ มันไม่ได้เลือกที่จะต่อสู้กับราชาต้าหยาง ซึ่งตอนนี้กลายเป็นดวงอาทิตย์สีทองแล้ว แต่ไล่ตามราชาเสี่ยวหยางไปทันที ทุกคนรู้ดีว่าราชาต้าหยางกำลังซื้อเวลาให้ราชาเสี่ยวหยางหลบหนี พระอาทิตย์สีทองที่ราชาต้าหยางสร้างขึ้นกำลังสั่นสะเทือน มันตอบสนองเร็วเกินกว่าที่เสี่ยวเฮยจะเคลื่อนไหวได้ มันยืนอยู่ขวางทางเสี่ยวเฮยและปลดปล่อยพลังเซียนสีทองอันทรงพลังที่ร้อนพอที่จะละลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า เปรี้ย เสี่ยวเฮยวิ่งไปโดยไม่เกรงกลัวแต่ถูกพลังเซียนบังคับให้ถอยกลับมาอย่างโหดเหี้ยม ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็เคลื่อนไหวเขาเหวี่ยงดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้างออกไปกระตุ้นให้พลังทำลายล้างของมันโจมตีเข้าใส่ราชาต้าหยาง วางอาวุธลงและกลับใจ บรรพบุรุษสื่อฉานเคร่งขรึมพร้อมในตาแห่งความเมตตา ศพสงครามเทพเจ้าคำรามรวบรวมพลังของศพสงครามทั้งหมดเมื่อมันเอื้อมมือออกไปพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนมหาศาลก็พุ่งขึ้น และก่อตัวเป็นกระแสน้ำที่พัดเข้าหาราชาเสี่ยวหยางที่กำลังวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าอยากจะสู้ก็มาสู้กับข้าสิ ราชาต้าหยางตะโกนด้วยความบ้าคลั่งในน้ำเสียงของเขา พลังงานที่รุนแรงมากขึ้นพ่นออกมาจากดวงอาทิตย์สีทองที่เปลี่ยนจากราชาต้าหยาง เขย่ามิติโดยรอบเป็นชิ้นๆด้วยวิธีนี้ระลอกคลื่นแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปลดปล่อยออกมาจากศพสงครามเทพเจ้าถูกตัดออกและถูกกลืนหายเข้าไปในมิติแห่งความว่างเปล่า เปรี้ย ดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้างหรี่ลงในขณะที่มันหยุดและส่งเข้าไปข้างหน้า เซียวเฮยอยู่ใกล้ที่สุดด้วยแรงปะทะที่รุนแรงพลังอันรุนแรงก็พัดพามันออกไป เกิดอะไรขึ้นน่ะเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง การแสดงออกของเซียวเฮยเปลี่ยนไป ความแข็งแกร่งที่แสดงโดยราชาต้าหยางในตอนนี้นั้นน่าประทับใจมากกว่าตอนที่เขาและราชาเซียวหยางร่วมมือกันมาก เขาสามารถปะทะกับดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้างได้โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหม้อต้มน้ำโบราณนิกาทองคำและนี่ไม่ใช่เรื่องปกติเลย มันเป็นความสามารถพิเศษในการทำลายตนเองด้วยแสงอาทิตย์ ราชาต้าหยางวางแผนที่จะฆ่าตัวตายและพาพวกเราทุกคนไปด้วยหรือเปล่า บนเนินเขาที่ปกคลุมไปด้วยภาพลวงตาการแสดงออกของสีพันดาราเปลี่ยนไป อารยธรรมพันดาราและอารยธรรมแสงอาทิตย์เป็นพันธมิตรกันดังนั้นนางจึงรู้วิชาลับบางอย่างของอารยธรรมแสงอาทิตย์เป็นอย่างดี ความสามารถพิเศษในการทำลายตนเองด้วยแสงอาทิตย์เป็นวิชาลับต้องห้ามของอารยธรรมแสงอาทิตย์ มันยากมากที่จะฝึกฝนและน้อยคนนักที่จะเชี่ยวชาญมันได้สำเร็จ การใช้ความสามารถพิเศษในการทำลายตนเองด้วยแสงอาทิตย์เป็นอันตรายต่อพลังชีวิตและฐานการฝึกฝนและยังทำให้เสียชีวิตได้ไม่มีใครที่จะใช้วิชาลับนี้ยกเว้นเป็นทางเลือกสุดท้าย การใช้ความสามารถพิเศษในการทำลายตนเองด้วยแสงอาทิตย์โดยราชาต้าหยางทำให้สตรีพันดาราประหลาดใจ ราชาต้าหยางวางแผนที่จะฆ่าตัวตายหรือเปล่า เหยียนหยางเทียนจือถูกจางลู่เฉินฆ่าตาย หากราชาต้าหยางตายเพราะเขาไม่อาจบอกได้ว่าผู้อาวุโสเทียนจูแห่งอารยธรรมแสงอาทิตย์จะโกรธแค้นเพียงใด เขาจะต้องเปิดสงครามล้างแค้นอย่างแน่นอน ข้าเห็นปัญหาใหญ่รออยู่ข้างหน้าแล้ว ผู้อาวุโสแห่งอารยธรรมพันดาราส่ายหัว มีไม่กี่คนแม้แต่ในอารยธรรมแสงอาทิตย์รู้ว่าราชาแฝดจินหยางมีความสามารถในการใช้ชีวิตร่วมกัน ดังนั้นในกรณีนี้ใครๆก็คิดว่าราชาต้าหยางจะต้องตายอย่างแน่นอน สตรีพันดาราขมวดคิ้วนางไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งต่างๆจะผ่านไปเช่นนี้ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับนางที่จะเข้าไปแทรกแซงในตอนนี้ ไร้สาระสิ้นดี นางถอนหายใจเบาๆ อารยธรรมแสงอาทิตย์เสียหน้าในครั้งนี้เทียนจื่อของมันถูกสังหารและผู้ฝึกฝนจำนวนมากถูกจับตัวมันจะกลายเป็นเรื่องน่าขำขันเมื่อมีข่าวแพร่ออกไป ขณะที่ราชาเซียวหยางกำลังจะจากไปจางลั่วเฉินรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่าง เขารวบรวมกฎมิติในร่างกายของเขาทันทีเพื่อสร้างกระบี่แห่งมิติ ใบมีดไม่สามารถหยุดได้ และตัดรอยแยกขนาดใหญ่ออกทันที แม้จะมีการปกป้องจากพลังศักดิ์สิทธิ์กระบี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ยังคงโจมตีดวงอาทิตย์สีทองของราชาต้าหยาง ดวงอาทิตย์สีทองหรี่ลงทันทีพลังงานก็ลดลง สยบมัน เสี่ยวเหยก้าวไปข้างหน้าก่อตัวเป็นไฟนิรันดร์เพื่อสยบดวงอาทิตย์สีทองทันใดนั้นดวงอาทิตย์สีทองก็สว่างขึ้นอีกครั้งพลังงานของมันก็ทะยานขึ้น เปรี้ย เสี่ยวเหยถูกปลิวไปก่อนที่มันจะทำอะไรได้ ไม่มีใครสามารถสยบข้าได้พวกเจ้าทุกคนจะต้องตาย ราชาต้าหยางกล่าวด้วยเสียงขมขื่น ดวงอาทิตย์สีทองหมุนวนขณะที่มันปลดปล่อยพลังทำลายล้างโลกเกือบจะราวกับว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน ตูม มิติโดยรอบแตกสลายทันทีและไม่สามารถฟื้นตัวได้แม้จะผ่านไปครู่หนึ่ง หลังจากนั้นทันทีดวงอาทิตย์สีทองก็ตัดผ่านท้องฟ้าราวกับดาวตกโจมตีจางลั่วเฉินและคนอื่นๆด้วยความเร็วสูงมาก พลังงานทำลายล้างที่เล็ดลอดมาจากดวงอาทิตย์สีทองทำให้ทุกคนเกิดความกลัว ไอ้เจ้าบ้าคนนี้กำลังจะระเบิดตัวเอง เซียวเฮยเบิกตากว้าง ยิ่งผู้ฝึกฝนมีพลังมากเท่าไหร่ผู้ฝึกฝนก็ยิ่งหวงแหนชีวิตของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น เมื่อจุดชนวนต้นกำเนิดเซียนมีเพียงไม่กี่คนที่มีความกล้าหาญแบบเขา ด้วยความแข็งแกร่งของราชาต้าหยางการทำลายต้นกำเนิดเซียนของตัวเองจึงเป็นอันตรายถึงชีวิตแม้แต่กระทั่งมหาเซียน การกระทำอันบ้าคลั่งของราชาต้าหยางทำให้เสี่ยวเฮยหวาดกลัว เรามาร่วมมือกันเพื่อหยุดเขา จางลั่วเฉินพูดด้วยเสียงต่ำ มันสายเกินไปที่จะปราบราชาต้าหยาง ดังนั้นพวกเขาจึงหาทางหยุดเขาได้เท่านั้น มิฉะนั้นพวกเขาจะประสบปัญหาใหญ่ ในขณะที่พูดจางลั่วเฉินกำลังรวบรวมกฎสายเซมิติก่อพายุมิติเพื่อปกคลุมดวงอาทิตย์สีทอง ในเวลาเดียวกัน รอยแยกมิติขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นพยายามกลืนดวงอาทิตย์สีทองเข้าไป เซียวเฮยจัดเรียงค่ายกลใหม่ทันทีไม่ใช่เพื่อการโจมตีแต่เป็นการป้องกัน บรรพบุรุษสื่อฉานและจักรพรรดิศพเทียนมิ่งไม่ได้ยืนที่เฉย คนหนึ่งใช้ศพสงครามเทพเจ้าเพื่อโจมตี ในขณะที่อีกคนโยนยันแห่งโชคชะตาออกไป แม้ว่าทั้งสี่คนจะใช้วิชาต่างๆ แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งราชาต้าหยางจากการทำลายตนเองได้ ห่างออกไป10 ลี้ดวงอาทิตย์สีทองของราชาต้าหยางยังประกายเจิดจ้าก่อนที่จะระเบิด ตูม พลังทำลายล้างถูกปลดปล่อยออกมา ก็ตัวเป็นพายุสีทองที่พัดออกไปทุกทิศทาง แม้จะอยู่นอกโลกเหมือนเกาะมังกรแท้จริง พายุทำลายล้างที่โหมกระหน่ำทั่วทั้งเกาะได้ทำลายพื้นดินและหินรัศมีหลายร้อยลี้ โดยพื้นที่ขนาดใหญ่ของพื้นดินจมลง ราชาต้าหยางโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว ข้าไม่เคยเชื่อเลยว่าเขาเลือกที่จะระเบิดต้นกำเนิดเสียงของตัวเองนะฮะ ผู้อาวุโสทั้ง6แห่งอารยธรรมพันดาราอ้าปากค้างด้วยความหวาดกลัวอย่างเป็นธรรมชาติ โชคดีที่พวกเขาอยู่ห่างจากบริเวณนั้นมาก จึงไม่ได้รับผลกระทบ ไม่อย่างนั้นมันคงจะเป็นหายนะ สตรีพันดาราจ้องมองไปที่ทิศทางที่ราชาเสี่ยวหยางหนีไป นางไม่สามารถหาเขาได้ แม้ว่านางจะใช้ดวงตาศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็ตาม ราชาต้าหยางก็บรรลุเป้าหมายของเขาแล้ว และจางลั่วเฉินและคนอื่นๆก็ไม่สามารถจับราชาเสี่ยวหยางได้อีกต่อไป เพียงเท่านั้นเขาก็จ่ายราคาสูงสุดแล้ว พายุแห่งการทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัว ค่อยๆสงบลงหลังจากนั้นไม่นานเท่านั้น จางลั่วเฉินและอีก3คนปลอดภัยอยู่ภายในค่ายกล แน่นอนว่าพวกเขาได้รับการปกป้องจากดวงอาทิตย์สีทองแห่งการทำลายล้าง และยันแห่งโชคชะตา มิฉะนั้นแม้แต่ค่ายกลขั้นที่9ของเซียวเฮยก็ไม่อาจสามารถต้านทานการระเบิดได้ เมื่อเห็นความหายนะในสภาพแวดล้อม จางลั่วเฉินและคนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะตกใจไปมากกว่านี้ การทำลายตัวเองของราชาเซียระดับสูงช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ คนหนึ่งตายคนหนึ่งหนีไปได้ ทั้งหมดนี้มันไร้ประโยชน์ ปากของเสี่ยวเฮยกระตุก เห็นได้ชัดว่าเสี่ยวเฮยไม่พอใจกับผลลัพธ์นี้มาก แผนคือการปราบราชาแฝดจินหยางและยึดหม้อน้ำโบราณนิกายทองคำของพวกเขามา แต่ตอนนี้ราชาต้าหยางระเบิดตนเองจนตาย ขณะที่ราชาเซียวหยางหลบหนีไปได้อย่างไร้ร่องรอย แผนการถูกทำลาย แม้แต่ข้าก็ประเมินราชาต้าหยางต่ำเกินไป คนนี้เป็นคนโหดเหี้ยมมาก เขายอมตายดีกว่าถูกจับ เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่แย่มากจริงๆ จางรั่วเฉินกล่าว มีบางอย่างเข้ามาในใจของเสี่ยวเฮย นำดอกไม้หลวงอู่หยานออกมา เร็วเข้า ให้ข้าได้ลิ้มรสมันหน่อย ข้าไม่ได้กินสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากอยู่ที่มานานแล้ว ข้าละคิดถึงรสชาติมันจริงๆ ดวงตาของบรรพบุรุษสื่อฉานและจักรพรรดิศพเทียนมิ่งสว่างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรพบุรุษสื่อฉานที่เคยขัดเกลากลีบดอกไม้มาก่อน รู้คุณค่าของดอกไม้หลวงอู่หยานดีที่สุด พวกเขาสยบผู้ฝึกฝนของอารยธรรมแสงอาทิตย์จำนวนมาก และนั่นคือความพยายามร่วมกันของทุกคน จางลั่วเฉินไม่เคยคิดที่จะเก็บสิ่งของที่ปล้นไว้กับตัวเอง เขาส่งปราณเซียนของเขาเข้าไปในกระจกปีศาจจางซาน และเจาะเข้าไปในโลกป่าเล็กๆ ผู้ฝึกฝนอารยธรรมแสงอาทิตย์ที่ถูกปราบปรามโดยกระจกปีศาจจางซานไม่สามารถสร้างปัญหาได้ ไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ไม่นานหลังจากนั้น แสงเซียนห้าสีก็บินออกมาจากกระจกปีศาจจางซานและกลายเป็นราชาเซียนอูหยาน ขณะนี้ความแข็งแกร่งของราชาเซียนอูหยานถูกจำกัด ตอนนี้นางไม่มีที่พึ่งแล้ว เจ้าจะทำอะไรเนี่ย ราชาเซียนอูหยวนระมัดระวังตัว <laughs> สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยเพียงฟังสิ่งที่ข้าพูด ไม่อย่างนั้นข้าอาจจะกินก้านของเจ้าโดยไม่ตั้งใจก็ได้ เสี่ยวเฮยหัวเราะเบาๆ ราชาเซียนอูหยวนมองด้วยความหวาดกลัว เจ้า พวกเจ้ามันโรคจิต การสูญเสียกลีบดอกไปหนึ่งดอกหรือสองกลีบ จะไม่ทำให้นางเสียหายหนักมากนัก แต่ถ้ากลีบทั้งหมดของนางถูกเด็ดออกไป ราชาเซียนอูหยวนก็จะกลับคืนสู่รูปร่างดังเดิมของนาง และนางอาจไม่ฟื้นตัวแม้จะผ่านไปนับพันปีก็ตาม จางลั่วเฉินดูไม่เหมือนกับว่าเขาจะแสดงความเมตตาต่อนางเลย เขาใช้วิชาและเปลี่ยนราชาเซียนอูหยวนให้เป็นร่างดั้งเดิมของนาง ดวงตาของทุกคนเป็นประกายด้วยความยินดีที่ได้เห็นดอกไม้หลวงอูหยวนที่สวยงาม นี่ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยกลีบดอกเพียงกลีบเดียว สามารถเพิ่มจำนวนกฎสายเซียนได้1 ล้าน หากได้ขัดเกลากลีบดอกไม้ทั้งหมดจำนวนกฎสายเซียนจะเพิ่มขึ้นเป็น 25 ล้าน กฎสายเซียนจำนวนดังกล่าวมากเกินพอ ที่จะขับเคลื่อนราชาเซียนขั้นที่1ให้กลายเป็นผู้ฝึกฝนขั้นการเข้าถึงสวรรค์ได้ ถ้าเป็นผู้ฝึกฝนขั้นราชาเซียนขั้นที่ 9 ของขั้นโลกให้กฎเกณฑ์น้อย ผู้ฝึกฝนจะขึ้นสู่ระดับเส้นทางเบื้องหน้าได้ ด้วยการโบกมือจางลั่วเฉินดึงดอกไม้ออกมา2ดอก ดอกหนึ่งไม่เสียหาย และดอกหนึ่งหายไป1กลีบ บรรพบุรุษสื่อฉานจักรพรรดิศพเทียนมิ่ง ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเจ้า นี่คือสิ่งที่เจ้าสมควรได้รับ ในขณะที่พูดจางลั่วเฉินได้มอบดอกไม้หลวงอู่หยวน2ดอกให้กับพวกเขา โดยอย่างละ1ดอก ดอกไม้1ดอกที่มีกลีบหายไปนั้นมอบไปกับบรรพบุรุษสื่อฉาน บรรพบุรุษสื่อฉานไม่พูดอะไร แต่รับมันไว้ในมือของเขา สถานการณ์นี้อันตรายมากจนเกือบไปถูกอารยธรรมแสงอาทิตย์ซุ่มโจมตี และโดยธรรมชาติแล้ว เขาไม่ต้องการเรียกร้องมากกว่าที่เขาสมควรได้รับ หลังจากได้รับดอกไม้หลวงอู่หยวนแล้ว บรรพบุรุษสื่อฉานและจักรพรรดิศพเทียนมิ่งก็ไม่เสียเวลา หาสถานที่ที่เงียบสงบเพื่อปรับแต่งดอกไม้ และข้าล่ะจางลั่วเฉิน เสี่ยวเฮยถามด้วยความหวัง เจ้าไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้หลวงอู่หยวนเลย การกินมันเป็นการสิ้นเปลือง จางลั่วเฉินกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ <laughs> น่าสงสารเสี่ยวเฮย เสี่ยวเฮยหมดหวัง ไม่มีทางอ่ะ ข้าต่อสู้อย่างหนักเพื่อสิ่งนี้ ข้าต้องได้ริมรสสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยเซ่ เมื่อเห็นท่าทางจริงจังของเสี่ยวเฮย จางลั่วเฉินอดไม่ได้ ที่จะหยิบกลีบดอกไม้ออกมา อ่ะเอาไปหนึ่งกลีบ แค่กลีบเดียวเองเหรอ เห็นได้ชัดว่าเซียวเฮยไม่มีความสุข ถ้าไม่เอาก็คืนมา จางลั่วเฉินกล่าวอย่างหงุดหงิด เซียวเฮยยัดกลีบดอกไม้เข้าไปในปากทันทีราวกับกลัวว่าจางลั่วเฉินจะแย่งกลับไป โดยที่ไม่สนใจเซียวเฮย จางลั่วเฉินมองดูดอกไม้หลวงอูหยวนที่เหลืออีก3ดอกซึ่งมีกลีบดอกทั้งหมด14กลีบ สิ่งเหล่านี้จะเพิ่มกฎสายเซียน14ล้านข้อซึ่งเพียงพอสำหรับเขาที่จะเข้าสู่ขั้นเส้นทางเบื้องหน้า เกาะมังกรแท้จริงเป็นสถานที่อันตรายและศัตรูที่แข็งแกร่งก็มีมากมายจำเป็นต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอีกสักหน่อย จางลั่วเฉินหยิบกลีบดอกไม้ออกมาใส่เข้าไปในปากของเขาโดยตรงและโคจรคัมภีร์เก้าวิถีจักรพรรดิหมิงเพื่อเริ่มปรับแต่งดอกไม้ ดอกไม้หลวงอู่หยวนนั้นอ่อนโยนและง่ายต่อการปรับแต่ง เช่นเดียวกับสิ่งที่บรรพบุรุษสื่อฉานประสบเขาได้ปรับแต่งกลีบดอกไม้เสร็จในเวลาอันสั้น แม่น้ำสวรรค์ของเขาขยายออกไปจำนวนกฎสายเซียนเพิ่มขึ้น1 ล้าน สมแล้วที่เป็นสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากหยวนหุยกฎสายเซียนของข้ามีถึง22ล้านแล้วถ้าข้าหลอมรวมเพิ่มอีก8กลีบฐานการฝึกฝนของข้าก็จะทะลวงเข้าสู่เส้นทางเบื้องหน้า ดวงตาของจางลั่วเฉินมีแววคาดหวัง โดยไม่ลังเลใจเขาหยิบกลีบดอกไม้อีก1ดอกและกลืนลงไปทันที ร่างกายของเขามีพลังมากพอที่จะทนต่อประสิทธิภาพของกลีบดอกไม้ทั้ง8ได้ ปกป้องข้าด้วยเสี่ยวเฮย หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็นั่งลงโดยไขว้ขา ต่อไป เขาอุทิศตนเพื่อการฝึกฝนของตนเองพยายามที่จะไปให้ถึงระดับเส้นทางเบื้องหน้าในคราวเดียว และก็ตัดจบแบบละครไทยเลยครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน